สวัสดีครับ เอฟ ซี สูตรหวยปลาทองท่านครับกลับมาพบแนวทางลาวพัฒนากันต่อนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบหก เนาะวันจันทร์นะครับวันจันทร์เดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ เดี๋ยวก่อนที่จะไป งวดวันจันทร์นะครับเรามาดูผลล่าสุดนะครับลาวพัฒนาเรานะครับซึ่งเข้าตัวเจาะเน้นๆนะครับก็ ในชุดสี่ตัวนะครับ สองตัวล่างเราเน้นไปที่สามเจ็ดนะครับแล้วก็สามตัวบนให้ไปที่เจ็ดสี่สองนะสามเจ็ดสี่สองครับ เม็ดเดียวสามเจ็ดล่างนะครับก็เข้าตรงๆนะครับ เอฟ ซี อ่าก็ดีใจกับ เอฟ ซี ทางช่องแล้วก็ เอฟ ซี ในกลุ่มด้วยแล้วกันนะครับอ่าซึ่งอย่างที่บอกครับก็คือเรา มีนัดกันนะครับทุกๆทุ่มหนึ่งนะครับในวันที่มีลาวพัฒนาถ่ายทอดสดนะครับ อ่าก็เดี๋ยวผมมาไลฟ์สดนะครับเป็นชุดคัดเน้นนะครับให้กับ เอฟ ซี ทางช่องด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าผมต้องลงแนวทางให้กับ เอฟ ซี ทางกลุ่มก่อนนะครับก็น่าจะเสร็จภารกิจแล้วก็มีเวลามาไลฟ์สดในช่วงสักหนึ่งทุ่มตรงนะครับประมาณนี้ก็ เอฟ ซี รอหน้าช่องได้นะครับถ้าไม่สะดวกเข้ากลุ่มนะครับ เอฟ ซี ซึ่งตัวเลขที่ให้เป็นตัวเลขชุดเดียวกันทั้งหมดนะครับไม่ใช่ตัวเลขที่มันไม่เหมือนกันนะครับเป็นตัวเลขตัวเดียวกันชุดเดียวกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาไล่สถิติกันนะครับว่า งวดล่าสุดเราให้อะไรไปบ้างนะครับหลักร้อยเราให้ไปที่ศูนย์เก้าเจ็ดนะมันออกไปที่เจ็ดเจ็ดสองก็หลักร้อยเข้านะครับ หลักร้อยเข้า แล้วก็หลักสิบนะครับหลักสิบเรามีห้ากับสามอ่าสามเข้าที่สามเจ็ดนะครับล่างตรงๆเป็นตัวเน้นนะครับแล้วก็หลักหน่วยเราให้ไปที่เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ก็หลักหน่วยเข้าหลักสิบเอ่อหลักหลักหน่วยเข้าล่างนะครับจอเจ็ดมานะครับอ่า ล่างอ่าจะกับหลักร้อยเนี่ยจะจะเหมือนกันนะครับอ่าซึ่งสูตรเราเข้าล่างค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็ผมให้ไปที่สองเจ็ดตัวนี้ขึ้นบนด้วยนะครับสองเจ็ดเจ็ดสองซึ่งตัวนี้มันชนสูตรลุ้นสามนอย นะครับสูตรลุ้นสามนอยเราถ้าชนนี้ไม่ค่อยพลาดนะครับสามงวดติดแล้วมั้งครับที่ชนวินลุ้นสามนอยแล้วเข้านะครับอ่าอย่างเช่นงวดนี้ก็เข้าแต่ว่าขึ้นบนนะครับแต่ว่าตัวฟันล่างเราสามเจ็ดเม็ดเดียวเข้านะครับอ่า เอฟ ซี ก็ ประมาณนี้นะครับซึ่งถ้า เอฟ ซี ลองไปไล่ย้อนสถิติดูนะครับของเราเข้ามาต่อเนื่องตั้งแต่งวดที่ออกหกแปดใช่ไหมในชุดสิบสองหางนะครับในชุดสิบสองหางก็ เข้าต่อเนื่องมานะครับแล้วก็มันก็มีแบบผมคัดหลุดคัดพลาดบ้างแต่ว่าในสิบสองหางมันก็จะเข้าตลอดนะครับอ่าแต่ว่าสองงวดล่าสุดนี้เราคัดโดนนะครับคัดเข้าเต็มๆแล้วก็เข้าจุดเน้นจุดเคยมาเลยนะครับก็ สำหรับชุดคัดนะครับผมต้องดูเลขไหลก่อนนะครับก็ก็เลยยังยังไม่ได้ลงให้กับ เอฟ ซี นะครับเลยนะครับเพราะว่ามันต้องดูแนวทางเลขก่อนว่ามันมาตัวไหนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ ก็เลยต้องลงเป็นสูตรสิบสองหางให้ก่อนนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกับ เอฟ ซี ทางช่องด้วยนะครับอ่าโอเคก็เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลามากนะครับไปคำนวณงวดถัดไปกันเลยนะครับ อ่าโอเคก็งวดวันที่ เอ่อ เดี๋ยวนะ งวดถัดไปใช่ไหมยี่สิบหกนะครับ อ่ายี่สิบหก ขาตั้งกล้องไม่ดีนะครับต้องจับไว้ด้วย <laughs> เดี๋ยวมีทุนน่าจะต้องไปซื้อขาตั้งกล้องใหม่แล้วครับแล้วก็ซื้อไมค์ด้วย <laughs> เอฟ ซี ท่านใดจะบริจาคก็แจ้งความจำนงได้นะครับ <laughs> อ่าลาวพัฒนานะ ลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบหกนะครับอ่ากุมภาพันธ์นะครับปีหกเจ็ดอ่าออกไปกันเลยเนาะ เอฟ ซี คำนวณได้นะงวดล่าสุดมันออกไปที่ เจ็ดสี่สอง ล่างสามเจ็ดอ่า สามตัวมาตัวนะครับ สามตัวมาตัวก็ อ่า เอฟ ซี คำนวณเองได้เนาะหลักร้อยบวกสี่ หลักร้อยคือเจ็ด เจ็ดบวกสี่ก็เป็นสิบเอ็ดครับก็ได้หนึ่งเราหนึ่งมาเพิ่มหนึ่งแต้มลดหนึ่งแต้มก็เป็นศูนย์กับหนึ่งอันนี้เป็นมาตัว อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับ ขาตั้งกล้องไม่ดีเลย มาตัวล้านเปอร์นะ อ่ามาตัวล้านเปอร์ศูนย์ หนึ่งสองนะครับ อ่ามาตัวล้านเปอร์ศูนย์หนึ่งสองใช่ไหม อ่าโอเคก็ถ้าสองมานะครับก็ให้ไปที่ อ่ากล้องล้มอีกแล้ว อ่าถ้าสองมานะครับให้ไปที่ หกสอง อ่า ห้าสอง นะครับสองสี่ สองเจ็ด ถ้าหนึ่งมาให้ไปที่ห้าหนึ่ง สี่หนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งหก ถ้าศูนย์มาให้ไปที่ สี่ศูนย์ สามศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์ ห้านะครับอ่าก็ อันนี้สามตัวมาตัวนะครับซึ่งสถิตินะครับงวดล่าสุดเรานะครับ เอฟ ซี อ่าเจ็ดสามมานะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวกลับนะก็ ผมใช้หลักสิบมาคัดก็เลยต้องกลับให้เป็นสามเจ็ดนะก็เข้าไปนะครับอ่าสองเจ็ดขึ้นบน อ่ามาเจ็ดสองนะครับ อ่าเดี๋ยวลองย้อนสถิติดูนะ เผื่อ เอฟ ซี เพิ่งเคยเห็นเรานะครับ อ่าก็งวดวันที่สิบสี่ เจ็ดสองเข้านะครับตำแหน่งนี้เข้าบ่อยมากนะครับตำแหน่งนี้เข้าบ่อยมากนะครับ อ่างวดวันที่สิบหก สามเก้าสามอันนี้ไม่เข้าไม่เข้าสามเก้าศูนย์กับเก้าสามอ่าอันนี้หลุดเลยสามเม็ดมีงวดนี้ที่หลุดนะครับ งวดวันที่สิบเก้า แปดสามเข้าตำแหน่งนี้จุดเน้นจุดเคยมาเลยนะครับแปดสาม แปดติด นะครับ แล้วก็งวดวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่เราคัดได้สามแปดนะครับในชุดเน้นก็ในในชุดสิบสองหางก็เข้าตรงๆนะครับ ในชุดสิบสองหางก็เข้าตรงๆนะครับสามตัวมาตัวสามมานะครับ เอฟ ซี อ่าเนี่ยครับงวดแรกที่ผมลงสูตรให้ก็คืองวดวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับก็ให้ไปที่หกแปดนะครับซึ่งสูตรแรกที่ผมลงผมมั่นใจว่ามันต้องมาล่างนะแต่ว่ามันขึ้นบนนะครับอ่าก็เข้าที่หกแปดตรงๆนะครับ แล้วก็งวดถัดมาก็ปังต่อเนื่องมาเลยนะครับก็วันที่เก้านะครับกุมภาพันธ์ก็ให้ไปที่สองแปดนะครับสองแปดก็ออกไปที่แปดสองนะครับอ่าซึ่งเป็นสูตรเน้นล่างนะครับเน้นล่างถ้าเป็นสีชมพูจะเป็นเน้นล่างแต่ถ้าเป็นเขียวก็คือจะเป็น เน้นบนมันเข้าบนนะครับอ่าแต่ว่าสูตรนี้สูตรสิบสองหางเนี่ยเราเน้นล่างนะครับ เอฟ ซี อ่า วันที่สิบสองก็มาตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งที่เคยมาเลยนะครับมาบ่อยมากนะครับอันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ในกลุ่มที่ ช่วยกันสังเกตนะครับว่าตำแหน่งนี้มันมา สามสี่ รอบแล้วนะครับก็พยายามให้ติดไว้แล้วกันนะครับ ซึ่งงวดนี้ออกไปที่เจ็ดสองนะครับงวดนี้ออกไปที่เจ็ดสอง อ่ะขอไว้นะครับงวดนี้ออกไปที่เจ็ดสองนะครับเจ็ดสอง ห้า หก เจ็ดมาตัวนะครับงวดนี้มามาสองตัวเลยมาทั้งห้ามาทั้งเจ็ดนะครับ อ่าโอเคส, สถิติค่อนข้างดีนะครับก็อาจจะเยอะตัวหน่อยก็เดี๋ยวเราไปคัดกันใน ในวันที่มีลาวถ่ายทอดสดนะครับก็คือทุกๆทุ่มหนึ่งแล้วกันนะครับในในวันที่มีลาวพัฒนานะครับ อ่าย้อนกลับไปวันที่สามสิบเอ็ดครับให้เจ็ด แปด เก้านะเจ็ด แปด เก้า แปด เก้าเข้านะครับก็ตัวเด่นมาด้วยกันเลยตัวเด่นมาด้วยกันแต่ว่าตัวเจาะหลุดนะครับ อ่าให้ เอฟ ซี ดูแนวทางครับงวดวันที่สองก็สี่มานะครับสี่มา อ่าย้อนกลับไปนะครับ วันที่หกให้มาสามตัวนะหก เจ็ด แปดก็หก หนึ่งเข้านะครับ หก หนึ่งเข้าอ่าหกมา งวดวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นี้ให้สาม สี่ ห้าแล้วก็ตัวเจาะเจ็ด สามเน้นล่างเข้าตรงๆนะครับเจ็ด สามเข้าตรงๆอ่าก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ซึ่งสูตรเราสูตรนี้นะครับ หน้าตามนะครับแล้วก็ชุดคัด จากสิบสองหางนะครับผมคัดเน้นก็จะเหลืออยู่ประมาณสักหกหางก็ เอฟ ซี ที่ยังไม่สะดวกเข้ากลุ่มก็สามารถรอหน้าช่องได้นะครับทุ่มหนึ่งเจอกันนะครับ เอฟ ซี อ่าซึ่งสูตรนี้นะครับก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ อ่าคลิปนี้น่าจะพูดยาวไปแล้วครับอ่าเดี๋ยวน่าจะประมาณนี้ก่อนสำหรับสูตรสิบสองหางแล้วเดี๋ยวเราไปดูชุดสี่ตัวตรง อ่าสี่ตัวมาครบนะครับอ่าตัวนี้ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับงวดวันที่ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดนะครับอ่าต่อไปไปไปสูตรต่อไปเลยนะครับ ชุดสี่ตัวตรงจริงๆไม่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 ค่อยปังแล้วนะครับเพราะว่า อ่า มันไม่เข้าวินในตัวชุดอ่า สิบหางนะครับแต่ว่าตัวฟันเราเข้านะ อย่างงวดล่าสุดนะครับตัวฟันเราเข้าไปที่สองอ่าสองมาบน นะครับมันจะเห็นว่ามันมาบนอ่าดับสี่งวดนี้ดับจริงนะครับสี่ดับ นะครับสี่ดับนะครับ อ่าแต่ว่าตัวชุดเจาะสิบ สิบหางเนี่ยไม่เข้านะครับไม่เข้า อ่าก็ ซึ่งงวดก่อนหน้านู้นเราฟันศูนย์ใช่ไหมยี่สิบเอ็ดเนี่ยเนี่ยครับสูตรสูตรไอ้สี่ตัวมาครบมันก็จะเห็นตัวฟันว่าเราควรจะฟันตัวไหนนะครับอ่าซึ่งงวดล่าสุดเราฟันสองอ่ามาจริงนะครับขึ้นบนด้วยนะครับงวดนี้ฟันศูนย์อ่ามาจริงนะครับก็ขึ้นบนเหมือนกันศูนย์ขึ้นบนแล้วก็สามตัวแตกด้วยสามตัวแตกซึ่งผมคัดเน้นเน้นไปที่สามแปดนะก็ลืมชุดนี้ไปเลยนะครับ เอฟ ซี งวดวันที่ยี่สิบเอ็ดก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับสำหรับสูตรลาวพัฒนาสี่ตัวมาครบนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปคัดเน้นกันนะครับวันวันจันทร์เนาะทุ่มหนึ่งนะครับ โอเคไปกันเลยนะครับ ลาวพัฒนา อ่างวดนี้พูดช้าหน่อยนะครับก็ เอฟ ซี จะได้ตามกันทันนะครับ ลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบหกเนาะวันจันทร์นะครับ ปีหกเจ็ด อ่าโอเคงวดล่าสุดมันออกไปที่อ่าเจ็ดเจ็ดสองใช่ไหม ล่างสามเจ็ด อ่าโอเคเจ็ดเจ็ดสองงวดนี้ก็ต้องเป็นสี่ หก แปด ศูนย์ สอง อันนี้ห้า เอ่อห้าสาม หนึ่ง นะครับ อ่าตัวดับ ดับเดี๋ยวนะสักครู่นะครับเดี๋ยวผมคำนวณสักครู่ อ่าโอเคเดี๋ยวมาต่อกันนะครับตัวดับ ตัวดับให้ดับไปที่สองกับสี่นะครับ ดับสองกับสี่นะงวดนี้ งวดวันที่ยี่สิบหกนะครับก็ ถ้า ดับสองกับสี่ ส่วนใหญ่ถ้าดับชนฝั่งนี้มันมันไม่ค่อยดับนะ มันไม่ค่อยดับนะครับแต่ก็ ให้เบาๆแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็มีโอกาสดับเพราะอย่างงวดล่าสุดเราบอกว่ามันดับสี่ก็ดับจริงนะครับก็อันนี้เป็นแนวทางนะครับ เอฟ ซี ลองลองพิจารณากันดูเดี๋ยวมาจับชุด สิบหางก่อนแล้วกันนะสอง ศูนย์ สอง แปด สอง หก สอง สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ แปด หก แปด สี่ หก สี่อ่าอันนี้ก็จะเป็นวินวินชุดสิบหางนะครับวินชุดสิบหาง อ่า ถ้าเป็นสูตรนี้นะครับสูตรนี้งวดนี้บอกว่าฟันสี่นะ ฟันสี่ซึ่งชนดับก็มีโอกาสมานะครับมีโอกาสมาเราต้องติดไว้แล้วกันนะครับฟันสี่อ่าซึ่งอย่างงวดล่าสุดเราฟันสองมันก็มานะฟันสองขึ้นบนด้วยนะครับงวดนี้ฟันศูนย์ขึ้นบน อ่ามานะครับออกไปที่ อ่าอะไรนะแปดเก้าศูนย์นะ งวดนี้ฟันสองเข้าไหมอ่าวันที่สิบเก้าผมจำไม่ได้แล้วนะครับก็เอาง่ายๆคือสองงวดล่าสุดตัวฟันเราเข้านะครับอ่าตัวฟันในชุดสี่ตัวมาครบลาวนะครับอ่างวดนี้ฟันไว้ที่สี่นะครับถ้าสี่มาถ้าสี่มาก็ให้เน้นไปที่ศูนย์ สี่ สอง สี่เนี่ยครับสอง สี่ หก สี่ แปด สี่อ่าซึ่งก่อนหน้านี้นะครับประมาณสักสองงวดสามงวดเนี่ยดับมาด้วยกันนะครับจับคู่กันแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นงวดนี้สอง สี่มันชนกันแบบนี้ ผมว่าอาจจะต้องติดไว้เลยนะครับสอง สี่นะครับสอง สี่ สี่ สองนะครับอาจจะต้องติดไว้เลยนะครับ เอฟ ซี อาจจะต้องเป็นตัวเน้นได้เลยนะเนี่ยสำหรับสอง สี่เดี๋ยวไปดูหลักสิบนะครับวันจันทร์กันว่ามีสองมีสี่ไหมนะครับถ้ามีก็อาจจะต้องอัดหนักกันนะครับตัวนี้อ่าโอเคเดี๋ยวไปจับชุดสามตัวก่อนนะ สามตัวก็จะเป็นห้า สอง สี่ครับ เอ่อห้า ศูนย์ สี่ ห้า แปด สี่ ห้า หก สี่อ่าหลักสามครับสาม สอง สี่ สาม ศูนย์ สี่ สาม แปด สี่ สาม หก สี่ อ่าแล้วก็ เอ่อหนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด สี่ แล้วก็หนึ่ง หก สี่อ่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเคยมานะครับ อ่าตำแหน่งเดียวกับเก้าแปดศูนย์เมื่อกี้นะครับที่ เอฟ ซี เห็น อ่าเนี่ยครับตำแหน่งนี้เก้าแปดศูนย์นะครับก็ระวังไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับที่ห้าหกสี่ นะครับห้าหกสี่อ่าโอเค แล้วก็เอ่ออันนี้สามสองสี่ อืม นะครับสามสองสี่แล้วก็ห้าหกสี่นะครับ อ่าโอเคก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับสำหรับ ลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบหกนะครับ ถ้าเป็นชุด สี่หาง ในในชุดสิบตัวนี้นะครับก็ให้วัดใจไปที่สอง สี่ ศูนย์ สี่ แปด สี่แล้วก็หก สี่ฟันเม็ดเดียวไปที่สี่นะครับถ้าเป็นลาวพัฒนาชุดสี่ตัวมาครบนะครับอ่า ลาวพัฒนานะครับสูตรสิบสองหางเน้นล่างนะครับ ลาวพัฒนาสูตรสิบสองหางเน้นล่างนะครับอ่าก็ เอฟ ซี ถ้าชอบศูนย์นะครับมันก็มีอยู่สี่หางนะก็ให้ไปที่สี่ศูนย์ สามศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ถ้าชอบหนึ่งก็ไปที่ห้าหนึ่ง สี่หนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งหกนะครับมีอยู่สี่หางถ้าชอบสองก็ไปที่หกสอง ห้าสอง สองสี่ สองเจ็ดนะครับอ่าโอเคนะครับระวังจุดนี้นะครับจุดเน้นจะเคยมาซึ่ง อ่า ข้อสังเกตนิดนึงคือถ้าตัวนี้มันได้ตัวเดิมเนี่ยมันชอบออกตัวเดิมนะครับ อ่าอย่างเช่นว่าไอ้ก่อนหน้านู้นที่มันออกสามแปด สองรอบนะครับอ่าก็ก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับงวดนี้ก็ต้องระวังสองเจ็ดไว้ดีๆด้วยแล้วกันนะครับผม อ่าโอเคก็เวลาพอสมควรแล้วครับ เอฟ ซี ก็กดติดตามเอาไว้นะครับเวลาผมไลฟ์สดหรือว่าอ่าลงคลิปใหม่ๆมันก็จะแจ้งเตือน เอฟ ซี นะครับอ่าโอเคถ้าไม่อยากพลาดแนวทางก็สามารถอ่าแอดไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวผมวางลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับอ่ามีแอดด้วยนะสอง สาม แปด Z O L E ตัว B นะครับตัว B อ่าโอเคนะครับผมอ่าก็แอดไลน์มาแล้วก็ทักมาขอเข้ากลุ่มได้นะครับผม เอฟ ซี ก็ ขอให้ปังๆกันอีกสักงวดนะครับอ่าซึ่งเราปังมาน่าจะ หลายงวดติดแล้วครับก็เดี๋ยว เอฟ ซี รอติดตามนะครับทุ่มหนึ่งวันจันทร์นะครับมาเจอกันแล้วก็เดี๋ยวเรามาคัดเน้นกันนะครับผมอ่าโอเคขอให้คัดเน้นๆได้แบบ งวดนี้แล้วกันนะครับสามเจ็ดล่างตรงๆแบบนี้นะครับอ่าโอเคก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ